ตั้งใจขยันหมั่นเพียรศึกษาเล่าเรียนขีดเขียนพยายามจนสำเร็จปริญญาสามตามที่ตั้งใจ แล้วกลับไป กรุงเทพโดยด่วน พระผู้ใหญ่ชักชวนเมตตาทบทวนว่าควรจะเรียนต่อไป แต่มิอาจทำตามเพราะตั้งสัจจะไว้หาทางจนได้ปลีกตัวออกไปธุดงค์ ดังที่ประสงค์แต่เดิมมา คำสัตย์นั้นสำคัญยิ่งกระไร ฟังจิตใจไม่เคยขาดหายเลือนลา ถึงความตายห้อมล้อมชีวิตพลีได้พร้อมแต่ไม่ยอมให้เสียสัจจา จึงมีอารมเรียนภาคเพียรก่อวิชาตามที่อาจารย์ว่า เมตตาอยากให้เรียนต่อ ทั้งที่ท่านขอสุดเกรงใจ พอดีพระอาจารย์ผู้มีพระคุณนั้นต้องจากไกลเขานิมนต์ไปต่างจังหวัดพอดี ถึง ได้ โอกาสมีก่อนจะไปหนึ่งราตรีในคืนนี้จึงอธิษฐาน ในกรุงเทพท่านพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสยศเส และก่อนจะลาพระผู้ใหญ่ เพื่อออกไปปฏิบัติธรรมในวันรุ่งขึ้น ในคืนนั้นนั่นเอง พอท่านทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็เข้านั่งตั้งสัจจาธิษฐานขอดลบันดาลจากพระธรรมเพื่อเป็นการสนับสนุนชี้นำความแน่ใจ ในการจะออกไปปฏิบัติธรรมในครั้งนี้